พร้อมนะ ข้อหนึ่งร้อยสิบเจ็ดถังเก็บน้ำมัน แห่งหนึ่งเป็นทรงกลมนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางสามสิบห้าฟุต ทาสีบนครึ่งทรงกลมพอดีโดยค่าทาสีตารางฟุตละยี่สิบบาท ต้องเสียค่าทาสีเท่าไหร่ นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางสามสิบห้าฟุต เขียนนะครับรัศมีนะครับ เศษสามสิบห้าส่วนสอง เศษสามสิบห้าส่วนสอง ทันนะครับ ทีนี้เนี่ย ทาสีบนครึ่งทรงกลมพอดีขีดเส้นใต้คำว่าครึ่งทรงกลม นะครับ เราต้องเสียค่าทาสีเนี่ยต้องเสียนะครับ ต้องเสียค่าทาสี ต้องเสียค่าทาสีนะครับ สี่ พาย r กำลังสองคือพื้นที่ผิวใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นต้องเสียเศษหนึ่งส่วนสองคูณสี่ นะครับพาย พายนะครับขอใช้ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เอาเศษหนึ่งส่วนสองไปคูณเนี่ยเพราะว่าอะไรมันเป็นครึ่งทรงกลมเศษหนึ่งส่วนสองคูณสี่พาย r กำลังสอง r กำลังสอง r กำลังสอง เศษหนึ่งส่วนสองคูณสี่พาย r กำลังสอง นี่คือพื้นที่ผิวของครึ่งทรงกลม นะครับพื้นที่ผิวของครึ่งทรงกลมเช่นนี้นะครับทาสีตารางฟุตละยี่สิบนะครับอันนี้จะเป็นมีหน่วยเป็นตารางฟุตนะครับเอาไปคูณได้ยี่สิบ ทำความเข้าใจ สอง หนึ่ง สอง สองคูณสองได้สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า สาม ห้า สอง หนึ่ง สอง สองคูณหนึ่งได้สอง สอง หนึ่ง สอง สองคูณสิบเอ็ดได้ยี่สิบสอง นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะเอาห้าไปคูณยี่สิบแล้วก็เอาสามห้าไปคูณสิบเอ็ด สามห้าคูณสิบเนี่ยมันได้สามร้อยห้าสิบน้องก็เอาสามร้อยห้าสิบไปบวกอีกสามห้าสักตัวหนึ่งกลายเป็นสามร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ไอ้ยี่สิบคูณห้าเนี่ยมันได้หนึ่งร้อยน้องก็เอาสามร้อยแปดสิบห้าเนี่ยไปคูณหนึ่งร้อยคำตอบข้อนี้ตอบสามหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท สรุปแล้วนะครับข้อที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดก็คือช้อยสี่ จบ ตะกั่วทรงกระบอกอันหนึ่ง มีเส้นผ่าศูนย์กลางหกเซนติเมตรหนาห้าเซนติเมตรเอามาหลอมทำเป็นลูกปืนทรงกลม ซึ่งมีรัศมียาว ศูนย์จุดสาม เซนติเมตร จงหาว่าจะได้ลูกปืนประมาณกี่ลูก ลูกปืนที่มันอยู่ในโซ่นะครับอยู่ในโซ่ลูกเล็กๆนะครับเขาเรียกลูกปืน ถ้าเราเคยไปร้านซ่อมรถเครื่องจะเห็น ลูกปืนเม็ดเล็กๆนะครับเต็มเลยเต็มพื้นเลยนะถ้าเขาทำตกนะ อ่าได้เลยครับลูกปืนอ่าหลักการหาว่าจะได้ลูกปืนกี่ลูกเนี่ยก็คือต้องเอาปริมาตรของทรงกระบอกเป็นตัวตั้ง แล้วหารด้วยปริมาตรของ ทรงกลม พร้อมนะครับ อ่าเตรียมตัวครับ นี่คือทรงกระบอกนะฮะทรงกระบอก ทรงกระบอกของข้อนี้ มีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย หกนะครับรัศมีก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของหกก็คือสาม หนาห้าเซนปึ๊บหนาห้า หนาห้าหนาห้าอ่าหนาห้า ทีนี้เนี่ยเอามาหลอมเป็นลูกปืน ลูกปืนของเรา เยอะแยะเต็มไปหมด ไม่รู้กี่ลูกก็ไม่รู้ รัศมีของลูกปืนเนี่ยยาว ศูนย์จุดสาม เซน นะครับจะได้กี่ลูก จำนวนลูกเนี่ยก็เกิดจากการหาว่าปริมาตรของโซบอกเนี่ยเป็นกี่เท่าของปริมาตรของลูกปืน จำนวนลูก เราจะเห็นว่าเวลาเรามาหารกันเนี่ย ทรงกระบอกมันมีตัวพาย ลูกปืนก็มีตัวพายนะเดี๋ยวพายกับพายตัดกันอ้าวปริมาตรของทรงกระบอกพาย r กำลังสอง h นี่คือห้า พาย r กำลังสอง h ต่อไปนะครับปริมาตรของลูกปืนนะครับเศษสี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดสาม อ่าทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจนะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะเอาพายกับพายตัดกันพายกับพายตัดกันโชะเชะ นี่ ทีนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะเอา ศูนย์จุดสาม ไปตัดกับสามนะ น้องครับ ศูนย์จุดสาม คูณอะไรได้สาม คูณอะไรฮะสิบ ศูนย์จุดสาม คูณหนึ่งได้ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม คูณสิบได้สาม ศูนย์จุดสาม คูณหนึ่งได้ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม คูณสิบได้สามทันไหม ทันนะ เท่านี้นะครับเดี๋ยวพี่จะเอาสามไปตัดกับ ศูนย์จุดสาม สาม หนึ่ง สาม สาม คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง ได้ ศูนย์จุดสาม ได้หมดได้อะไรครับ ได้ห้าร้อยครับ ด้านล่างได้อะไรครับสี่คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง ได้ ศูนย์จุดสี่ คูณด้วยสิบทั้งเศษและส่วนเป็น ห้าพัน หารด้วยสี่ ห้าพัน หารด้วยสี่ คำตอบข้อนี้ตอบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลูก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลูกคำตอบข้อนี้นะครับตอบช้อยหนึ่งครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลูก ตะกั่วทรงกลมมีเส้นผ่าศูนย์กลางยาวสามนิ้ว นำมาหลอมทำเป็นแผ่นตะกั่วกลมมีเส้นผ่าศูนย์กลางของฐานยาวสามนิ้วจะได้แผ่นตะกั่วมีความหนากี่นิ้ว น้องครับเขาใช้ชอบใช้คำว่าแผ่นตะกั่วกับทรงกระบอกนะ แผ่นตะกั่วเนี่ยความหมายคือถ้าน้องเจอแผ่นคำว่าแผ่นตะกั่วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วหมายถึงทรงกระบอก โอเคนะครับกดไลค์เลยกดไลค์ กดไลค์หน่อยปึ๊บปึ๊บเออเขาใส่เสื้อกดไลค์มาเออ มีแต่คนให้กดไลค์แต่ไม่มีใครให้กด love แปลเสี่ยว อยากให้เธอเป็นไข่เจียวเพราะคนใดที่โดนเจียวคือคนเดียวที่โดนใจ เสี่ยวเสี่ยวเสี่ยว <laughs> เสี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ตะกั่วทรงกลมมีเส้นผ่าศูนย์กลางยาวสามนิ้ว อ่าวาดรูปประกอบเร็ว นี่ รัศมี นี่รัศมี รัศมีเป็นสามส่วนสอง นี่เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยเป็นสามนิ้วรัศมีเป็นสามส่วนสอง นะครับนำมาหลอมทำเป็นแผ่นตะกั่วกลมมีเส้นผ่าศูนย์กลาง ของฐานยาวสามนิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลางของฐานยาวสามนิ้ว นะครับ อ่าเส้นผ่าศูนย์กลางของฐานยาวสามนิ้ว แสดงว่ารัศมีเป็นสามส่วนสอง แล้ว แผ่นตะกั่วเนี่ยจะมีความหนากี่นิ้วขอสมมติให้มีความหนา h h นิ้ว ปริมาตรของทรงกลมกับปริมาตรของทรงบอกต้องเท่ากันอ่าปริมาตรของทรงกลมว่าไงครับ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม นะพี่แบงค์ติดค่าพายไว้นะเดี๋ยวจะหารด้วยพายทั้งสองข้างเท่ากับปริมาตรของทรงกระบอกครับพาย r กำลังสอง h ตอนนี้นะครับทางซ้ายกับทางขวาเนี่ยน้องๆจะพบว่ามีค่าพาย เท่ากันนะครับและมีเศษสามส่วนสองเท่ากันสองตัว เราก็จัดการนะครับหารด้วยพาย เอาด้านซ้ายนะครับ ไปหารด้วยพาย คูณเศษสามส่วนสอง สองตัวนะครับเท่ากับด้านขวาพายคูณเศษสามส่วนสอง คูณ h กลายเป็นพายคูณเศษสามส่วนสองคูณเศษสามส่วนสอง ตรงนี้ตัดเลยนะครับตัดชึบตัดชึบ ตัดชึบตัดชึบ ทำความเข้าใจ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ คำตอบข้อนี้เป็นสองเท่ากับ h h เท่ากับสอง คำตอบข้อหนึ่งร้อยสิบเก้าคือสองนิ้วช้อยสามครับ ข้อหนึ่งร้อยยี่สิบครับนารูโตะพร้อม โลหะ ทรงกลมลูกหนึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางยาวหกนิ้ว เอาหย่อนลงไปในถังทรงกระบอก ที่มีความยาวของรัศมีของฐานเป็นหกนิ้ว นะครับถ้าถังใบนี้มีน้ำบรรจุอยู่พอสมควร นะพอควรนะฮะจงหาว่าเมื่อนำลูกโลหะดังกล่าวข้างต้นหย่อนลงไปจนมิดลูกแล้ว ระดับน้ำในถังจะสูงขึ้นจากระดับเดิมกี่นิ้ว น้องๆครับข้อนี้นะครับฉากที่หนึ่ง ฉากที่หนึ่ง โลหะทรงกลมเอาไปหย่อนนะฮะฉากที่หนึ่งยังไม่หย่อน ฉากที่หนึ่งเออยังไม่หย่อน นะเออทรงกระบอกเนี่ยมีรัศมีของฐานเป็นหกนิ้ว สมมุติให้มีน้ำเท่านี้ครับฉากที่หนึ่ง มีน้ำเท่านี้ นะครับเส้นผ่านศูนย์กลางของทรงกลมเนี่ยเป็นหก เส้นผ่านศูนย์กลางของทรงกลมเนี่ยเป็นหก รัศมีเนี่ยเป็นสาม นี่คือฉากแรก ฉากแรก ฉากที่สองครับหย่อนไอเนี้ยลงไปตึ้ง หย่อนลงไป ฉากที่สองจะเป็นอย่างนี้ครับ อ่าฉากที่สองเป็นอย่างนี้ครับ ไอ้นี่คือน้ำเดิมไอ้นี่คือน้ำเดิม น้ำเดิม ปรากฏว่าพอหย่อนลงไปแล้วเนี่ยน้ำมันเพิ่มขึ้นเท่านี้ไอ้สีชมพูนี้คือระดับน้ำอันใหม่ นี่ นี่นี่คือฉากที่สอง ฉากที่สอง ฉากที่สอง ข้อนี้จะตั้งสมการยังไง น้องๆครับเราต้องใช้หลักการแทนที่น้ำของอาร์คิมิดีส อันนี้คือระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นที่เราต้องการสมมติเป็น H ไอ้สีชมพูเนี่ย ปริมาตรของน้ำที่เพิ่มขึ้นสีชมพูเนี่ยจะต้องเท่ากับปริมาตรของทรงกลมที่ใส่ลงไป สมการข้อนี้จึงเป็นปริมาตรน้ำที่เพิ่ม จะต้องเท่ากับปริมาตรทรงกลม นะครับเท่ากับปริมาตรทรงกลม ปริมาตรน้ำที่เพิ่มน้ำที่เพิ่มเนี่ยเป็นรูปทรงกระบอก รัศมีเท่าเดิมนะรัศมีเป็นหกเท่าเดิมเริ่ม ปริมาตรทรงบอกพาย R กำลังสอง H เท่ากับปริมาตรทรงกลมเศษสี่ส่วนสาม พาย เห็นไหมติดพายไว้มันมีพายทั้งสองข้างพาย r กำลังสาม ทันไหมเส้นผ่าศูนย์กลางมันหกรัศมีสาม ต้องการหาค่าอะไรนี้ ต้องการหาค่า h ใช่ไหมย้ายตัวอื่นไปทางขวาหมดอ้าวมา สี่ พาย สาม สาม นี่สี่พายสามสามย้ายหกไปทางขวาสองตัว ย้ายพายด้วย อ่าชำเลืองดูช้อยเร็วตัดทอนสามหนึ่งสามสามสองหกสามหนึ่งสามสามสองหก พายกับพายตัดกัน ใช้แม่สองสองหนึ่ง สองสอง สองหนึ่ง สองหนึ่งตอบ h เท่ากับหนึ่ง จบ คำตอบข้อนี้คือช้อยสองครับหนึ่งนิ้ว